สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆพี่ป้านะอาทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมเจอกันกับแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่21นะครับเมษายน 2568 นะครับ สำหรับแนวทางในงวดล่าสุดวันศุกร์ที่ 18 เนาะนะครับพี่ๆเนาะ ก็อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยหยุด 2 วันนะครับหยุดจันทร์พุธนะครับแล้วก็มาออกผลวันที่ 18 นะครับก็คือวันศุกร์เนาะของเรายังดีที่มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่เกือบหลุดเหมือนกัน นะครับ สำหรับนะครับผลที่ออกเลข 6 ตัว 2 6 5 1 1 6 นะครับ 26 เลขล่างชุด 6 ตัว 51 เลขล่างชุด 4 ตัว 3 ตัว 116 นะครับมาเลขหามอีกแล้วนะครับพี่ๆเนาะในงวด วันศุกร์ที่แล้วศุกร์ก่อนหยุดงานเนี่ย ก่อนหยุดงานช่วงสงกรานต์เนาะผมไม่แน่ใจว่าน่าจะหามนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะน่าจะเป็นเลขหามนะครับ ในงวดก่อนเนาะในงวดนี้ก็เลขหามนะครับ ของเราเนาะ8ไม่มาใครเอา6ไปวิ่งไปรูด เข้าไปที่นี่ครับ61เนาะ เนี่ย6116แล้วก็2662ด้วยนะครับ ทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวเนาะถ้าเกิดท่านใดตาม ในแถวล่างเนี่ยก็คือว่ามาบนล่างเลยนะครับสำหรับทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวหรือว่าทางบ้านเราพื้นที่บางพื้นที่นะครับพี่ๆเนาะ พูดผิดพูดถูกอีกนะครับ ส่วนแนวทางวันที่21นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับพี่ๆเนาะชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับแอดก็ทำไปตามสูตรคำนวณนะครับที่คิดได้เนาะแล้วก็นำตัวเลขมาฝากพี่ๆสมาชิกนะครับ ก็ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะครับ แนวทางในงวดนี้นะครับพี่ๆผมได้เลข5เลข1เลข3เลข8เลข4เลข6นะครับพี่ๆเนาะ3 8 5 4 1 6นะครับ ก็พี่ๆอยากจะบอกว่าแนวทางนะครับใน สูตรคิดคำนวณเนี่ยในงวดนี้ตรงกับแนวทางเลขธูปปีเสียปู่ศิลานะครับพี่ๆเนาะอันนี้คือ ตรงกันเลยแนวทางนะครับพี่ๆขอให้มาก็แล้วกันนะครับเพราะว่าแนวทางเลขธูปเนี่ย ผมจุดนะครับผมจุดก่อนที่ผมจะ ทำสูตรคำนวณเนาะก็คือจุด นะครับแล้วก็มาคิดคำนวณเลขตัวเลขตรงกันนะครับพี่ๆในงวดนี้ ขอให้มาก็แล้วกันเนาะ ตัวเน้นนะครับในงวดนี้ที่เด่นเนาะสูตรคิดได้เลขนะครับ5กับ1นะครับพี่ๆเนาะ5กับ1นะครับผม มาดูในตัวประกบคู่นะครับ ตัวประกบคู่ผมให้ไปที่ 53 54 56 นะครับ 13 14 18 นะครับ 53 54 56 13 14 18 นะครับสำหรับเลข 6 ตัวเนาะที่เจาะให้นะครับ หรือท่านใดที่ไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้สามารถจับเลขวินตารางได้นะครับพี่ๆมาดูตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ก็จะมีในที่ 54 กับ 53 53 54 นะครับพี่ๆแล้วก็ 18 นะครับผม 3 ตัวนะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 1 5 4 5 1 8 นะครับ สำหรับแนวทางนะครับพี่ๆ ในวันที่ 21 เนี่ยผมไม่ได้ให้สายวิ่งรูดเนาะท่านใดชื่นชอบเลข 5 หรือเลข 1 นะครับ ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชื่นชอบ 2 ตัวนี้แล้วค่อยเอาไปวิ่งรูดนะครับ ผมในงวดนี้ผมให้เม็ดเดียวนะครับพี่ๆผมชอบตัวนี้นะครับพี่ๆขอให้มานะครับ เม็ดเดียว 54 นะครับพี่ๆ นี่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับเนาะในวันจันทร์ที่ 21 นะครับเมษายน 2568 นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามคลิปนะครับ ขอให้โชคดีเฮงๆ ปังๆ นะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ